ก้าวข้ามความขัดแย้งคือสโลแกนและแคมเปญพระเอกของพรรคพลังประชารัฐภายใต้การนำทัพของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคที่จะใช้ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง จับมือได้ทุกขั้วร่วมมือกับทุกฝ่ายคือสัญญาณที่พรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมส่งไปยังทุกพรรคการเมืองเพื่อเป็นการการันตีความเป็นรัฐบาลในครั้งหน้าแต่ดูเหมือนว่าในบ้านตัวเองของพรรคพลังประชารัฐยังก้าวขาไม่พ้นความขัดแย้งตั้งแต่ยังไม่ได้มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาโดยเฉพาะกลุ่มก๊วนต่างๆรวมไปถึงขาใหญ่นางพญาทั้งหลายในพรรคที่เริ่มเปิดศึกเฉือนคมชิงความเป็นใหญ่ไม่ต้องมองที่ไหนไกลสนามเลือกตั้งกทมซึ่งตอนนี้ตัวผู้สมัครสสทับซ้อนกองกันอยู่แทบเป็นภูเขาเด็กใครต่อใครแย่งกันลงเต็มไปหมดทั้งสายเสี่ยจ้ำสกลธีภัททิยกุลมาดามแหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์เสี่ยโตอภิชัยเตชะอุบลหรือแม้แต่คนที่ตามสองกุมารอุตมะสาวนายนและสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์มาจากพรรคสร้างอนาคตไทยวันนี้หลายพื้นที่ยังเคาะไม่ลงตัวยังวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่ให้ช่วยดันตัวเองลงแข่งกันแทบทุกวันหรือแม้แต่สนามจังหวัดชัยภูมิที่แต่เดิมเสี่ยปานวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้วางคนของตัวเองเอาไว้นั่นคือนายแพทย์ประสิทธิ์ชัยวิรัตนะอดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีกับทีมงานแต่พอบิ๊กน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาอดีตหัวหน้าพรรครวมแผ่นดินกลับเข้ามารวมถึงสองกุมารก็กลับมาดันเป็นเรื่องโดยทั้งบิ๊กน้อยและสองกุมารต่างก็มีความสนิทสนมกับนายกรามอารามโลวีระนายกอบจชัยภูมิที่ก่อนหน้านี้เคยจะไปอยู่กับพรรครวมแผ่นดินของบิ๊กน้อยแต่ก็เปลี่ยนใจไปตั้งพรรคใหม่เองกระทั่งต่อมาไปเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสสชัยภูมิกับพรรคสร้างอนาคตไทย แต่เมื่อสองกุมาร comeback มายังพรรคพลังประชารัฐนายกรามที่ตามมาด้วยก็เลยต้องขวนขวายหาทางให้ทีมงานได้ลงแต่มันก็ดันไปกระทบกับเด็กของเสี่ยปานเข้าให้งานนี้เลยเล่นกันแรงถึงขั้นว่ามีจดหมายปริศนาออกมาให้เด็กของนายวิรัตที่จังหวัดชัยภูมิปลดป้ายหาเสียงเรื่องนี้ไม่เล็กเพราะเป็นระดับขาใหญ่ช้างชนช้างกันในพรรครวมไปถึงกลุ่มสามมิตรที่คิวล่าสุดสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่วันนี้แม้จะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐก็ออกมายอมรับว่าการมาของผู้กองคนดังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของผู้สมัครทับซ้อนโดยผู้สมัครสสหลายคนในสายของนายสมศักดิ์กลับไม่ได้ลง เรียกว่าเปิดฉากใส่กันทันทีทั้งที่อีกฝ่ายเพิ่งจะกลับเข้ามายังพรรคพลังประชารัฐได้ไม่กี่วันเท่านั้น ไหนจะในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชที่บัดนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครกันแน่จะเป็นผู้รับผิดชอบในโซนด้ามขวาน มีกระแสข่าวว่าพรรคนั้นให้สิทธิสสเดิมลงสมัครทุกคน แต่ปรากฏว่าในระยะหลังมีนางพญาลงไปในพื้นที่บ่อยเพื่อพบกับนักวิชาการหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงพร้อมกับข่าวลือหนาหูว่าจะมีการผลักดันคนเหล่านี้ไปลงสมัครสสแบบแบ่งเขตแทนคนเก่าซึ่งก็ทำเอาสสคนเดิมถึงกับฉุนกึกแสดงความอึดอัดบนๆกันว่าจะขนกระเป๋าตามไปอยู่กับลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่พรรครวมไทยสร้างชาติกันทีเดียวหากผู้ใหญ่ไม่ลงมาแก้ปัญหานี่ขนาดแค่เรื่องผลักดันว่าจะให้ใครลงสมัครสสก็ยังตีกันนัวขนาดนี้แล้วมันจะก้าวข้ามความขัดแย้งได้หรือในเมื่อคนในบ้านยังซัดกันเละอยู่เลย